เอิ้นอีหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถูกใจ ส่วนกันไปแม่สู สิยืนอยู่เฮ็ดอีหยัง
ทำอะไรอยู่อ่ะพ่อ
หืม อ๋อพ่อก็วัดดินอยู่นะสิเนี่ย ค่าไม่ดีเลยมันเป็นกรดเนี่ยดูดิ
ดินเป็นกรดเหรอ ทำยังไงดีนะ
อ๋อ
อ๋อ ต้อง IAT
IAT
แม่ เอาสามเกลือมาให้หน่อย
มามาสามเกอร์สามเกอร์โอ
นี่ไงนี่ไง สามเกลอห้ยวนยูโรมาร์คช่วยได้
นี่พ่อ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่า แต่ละตัวทำอะไรได้ ตัวแรก หยวน
ไหนมาดูดิ
มีคุณสมบัติในการแก้กรดลดด่าง เพิ่มธาตุแมกนีเซียมและแคลเซียมในดิน ทำให้ดินดี แล้วก็เพิ่มคลอโรฟิลล์ทำให้พืชเนี่ย
อืม
สามารถสังเคราะห์แสงได้ใบเขียว และทำให้ผลผลิตดีนั่นเอง
อืม
โอ้เยี่ยม
โอ้อย่างนั้นเหรอลูกโอ้เยี่ยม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 
ใช่แล้ว โอเค ตัวต่อไป
อ่า
ยูโรครับผม
ยูโรนี่ดียังไงมั้งครับ
ยูโรเนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ มีส่วนประกอบของกากถั่วเหลือง กากงา กากสับปะรด กากตะกอนโรงเบียร์ แล้วก็โดโลไมต์
อ่า
ทำให้ปรับสภาพดิน ทำให้ดินดี ทำให้ สารอาหารที่อยู่ในดินเนี่ย พืชสามารถดึงขึ้นไปเพื่อใช้ประโยชน์ ทำให้มันเติบโตได้ขึ้นอีกครับผม
โอ้
เหรอครับโอ
ดีอ้ย่างนี้นี่เอง
เอ๊ ยูโรนี่มันดีอย่างนี้นี่เองเหรอครับ
แม่เข้าใจไหมแม่ ยูโรดีเนาะ
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
และตัวสุดท้ายเนี่ย มาร์กนะ
นี่ไง นี่เหรอ
มาร์กเป็นแร่ซิลิก้า มีคุณสมบัติในการทำให้ดินดีเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ช่วยเร่งให้รากพืชเนี่ยสามารถดูดซับอาหารในดินขึ้นไปใช้ได้อีกด้วย และที่สำคัญทำให้พืชมีความแข็งแรงมากๆเลยแหละ
อืม
เย
โอ้ย
้ สุดยอดจริงๆ
พ่อ เมื่อกี้เนี่ยเราปรับดินให้มันดีแล้วเนี่ย ต่อไปเราต้องทำยังไงต่อเหรอ
อ๋อนี่เลยหนึ่งเดียวในผลิตภัณฑ์ของ iAT คูน่า ปุ๋ย
แล้วคูน่ามันดียังไงเหรอ
ก็อย่างนี้ไงปกติแล้วเราทั่วไปเนี่ยเราจะใช้ยูเรียปุ๋ยยูเรียก็คือสูตรตัวหน้าสูงๆเนี่ยเพื่อจะไปเร่งให้ใบมันโตให้ใบมันเขียว แต่นั่นน่ะเขียวไม่นาน แต่ของเราเนี่ย เคลือบด้วย สารอินทรีย์วัตถุเนี่ย นะ 12% นะ
อือฮึ อือฮึ
มากพอเลยแหละแล้วทีนี้ขั้นตอนของโรงงานเนี่ยเขาใช้ พวกเนี้ยห่อหุ้มปุ๋ยยูเรียไว้ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยปกติแล้วเราวางไว้กับพื้นเนี่ยมันระเหิดระเหย
อืม
ทีนี้เขาเคลือบไว้เนี่ย ตัวซิลิก้าด้วยอะไรด้วยทุกอย่างรวมอยู่ในนี้เสร็จทำให้ปุ๋ยของเราเป็นปุ๋ยมีคุณภาพ หว่านลงในนาข้าวก็ดีทำแปลงพืชก็ดี
อือฮึ
1 เม็ดเนี่ยมีคุณภาพเต็ม ต่างกับยูเรียก็คือว่ามีทั้งหินทั้งดินทั้งทรายเม็ดโฟม
อืม อือฮึ
หว่านไปกระจายไปทั่วเลย ไม่รู้อันนั้นโฟมอันนี้ตกไปนี่ของเรานี่ลง1 เม็ดคือได้กินเพื่อได้กินครบทุกอย่าง
อืม
นี่แหละ
แสดงว่าคูน่าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากเลยใช่ไหม
ถูกมันมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม
แล้วตัวต่อไปฟังทำอะไรได้
ฟังก็คือ ตัวเมื่อกี้คูน่าเนี่ยเขาเรียกว่าตัวแรง
อือฮึ
สำหรับพืชที่มีอายุ ยาวๆ 3-4 เดือนประมาณนี้
อืมเช่นพืชยืนต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าว ใช่ข้าวก็ใช่นะลูกข้าวก็ใช่
อืม
แต่ถ้าฟรังเนี่ย อาจจะเป็นพวก พืชผักสวนครัว ดอกไม้ไม้ประดับ ที่มันมีอายุสั้นๆรอบมันสั้นๆน่ะ
อือฮึ
เราก็ใช้ตัวนี้ไป ใช้ในปริมาณที่พอควร
อ๋อ
เราไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าเราเคลือบไปแล้ว
อะไรมากอีกหรือเปล่า
มีสิแม่มาปอน แม่ดู
นี่เลยอ่อนช่วยอะไรเราได้บ้าง
ปอน 636มีอินทรีย์วัตถุ เคลือบอย่างดี ตัวนี้เป็น
คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ถูกต้องแต่ตัวนี้เป็นสูตรเสมอหลังจากที่เราบำรุงต้นบำรุงใบเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อือฮึ
ในช่วงขณะที่เขากำลังจะออกดอกออกผลเนี่ย เราใช้ตัวนี้เลยสุดยอด แม่ นี่คือปอนนะแม่นะ
โอเค
ใช้ในการบำรุงใช่ไหม
แล้วมีรูเบิล
อืม
รูเบิลก็ในเมื่อเขาออกดอกออกผล แล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆให้เขากินทีละนิดทีละน้อยเหมือนคนกินข้าวต้องกินทุกวัน
อือฮึ
ทีนี้สูตรของเรามันคือเคลือบไว้เขาก็จะค่อยๆปล่อยปุ๋ยออกมาให้พืชกิน
แล้วรูเบิลมันทำอะไรได้เหรอ
อ๋อตัวนี้เหรอทำให้ดอกสมบูรณ์ไงลูกบางทีดอกมันอาจจะร่วงหล่นได้ในขณะที่ผลผลิตมันยังไม่เต็มที่
อืม อือฮึ
รอเวลาช่วงที่ผลมันจะออกลูกต่อไป
โอเค
แล้วตัวนี้เปโซทำอะไรได้เหรอ
นี่เลย0035สูตรตัวหลังนี่คือเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลในขณะที่ลูกมันเท่าลูกไข่ไก่หรือกระป๋องนมเนี่ย
อืม
ประมาณนี้แล้วนะ
อืม
เราอยากให้เขาหวานเขากรอบเขามีความเป็นน้ำตาลสูงหรือทุกอย่างความสมบูรณ์ของลูกแต่งลูกแต่งรสชาติได้ด้วย
อ๋อตัวนี้ช่วยได้เลยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
อ๋อ
โอ้ดีจังเลย
อันนี้เนี่ยทำให้มันอร่อยมากขึ้นเหรอ
ถูกเลยนี่คือเปโซ
อืม
แล้วดีอย่างนี้นี่นะ
IAT
IAT
เอท
ช่วยคุณไ
ช่วยคุณได
ี
ด้
้